กำลังเดี๋ยวตีว่ากำลังลงแม่น้ำเจ้าพระยาฉันอยู่สิงห์บุรีเออ
โอเคเดินเรียบร้อย
อืม จะไปดูแม่น้ำเจ้าพระยา เออ อี เดินออกหน้าเห็นสิลูก
โอเค
จะไปแม่น้ำเจ้าพระยาฉันอยู่อำเภอคงครับ
เราจะไปแม่น้ำเจ้าพระยาดีกว่า
แม่น้ำเจ้าพระยา
เดินโคตรช้าเลย
อยู่ที่สิงห์บุรีอำเภอคง บ้านคุณยายทวดต้องไล่อย่างนี้ ไล่ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆจะไปถึงแม่น้ำแล้ว ฉันอยู่ที่ไหนที่ไหน
หลบแดดตรงนี้ก่อน โอเค
อืม
กล้องตอนนี้สว่างอยู่แล้ว
อืม
เพราะแดดหายไปหมดแล้ว
อืม
อะไรข้างหน้า
แม่น้ำเจ้าพระยาจะถึงแล้วครับ ปิดฝายัง
เราแม่นะ
ในกระเป๋า
มาลองได้ดูแล้ว เริ่มออกกำลังกายซะหน่อย
อืม
ฉันจะไปออกกำลังกาย
อย่าวิ่งดิ
โอเคมาถึงสักที แม่น้ำเจ้าพระยาเหรอ
เดินดีๆอย่าวิ่งหมามีอยู่ตัวเดิน
มาถึงแล้วนะครับ
เขื่อนกั้นน้ำ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ
ระวังรถตัดหน้า
เดี๋ยวดูเองค่ะ ไม่มีครับมีแต่หมา
อย่าลงไปนะดูก่อน นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่นะครับโอ้โห โคตรสูงเลย
สวยมากไหม
หาตรงนั้นไงที่เรามา
มีเรือด้วยเห็นไหมมีเรือด้วยในแม่น้ำเจ้าพระยา จะมาเที่ยวสิงห์บุรีฮะ
โอเค
ขึ้นมา จะมาเที่ยวน้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลงแล้วเห็นไหม
เห็นครับ
เจ้าพระยาก็มีเรือเดี๋ยวจะมีเรือมาจะมาเที่ยวบ้านยายชวด มีแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมีอะไรอีก
โอ้โหตรงนี้ก็เป็นบันได
อืม
ลงไป
อืม ลงไปที่เขื่อนแล้วถ่ายกลับมาถ่าย
วิดีโอยังเริ่มอยู่ครับ
อืมอืมนั่นไงถ่ายบ้านคนเยอะแยะอยู่ริมน้ำ อืม อืม อืม
ขยะเยอะมากเลยอ่ะ
อืม อยู่เฉยเฉยเฉยอย่าลงไปหมามาอย่าลงไป
อืม
อืมมันมา
เหมือนไอชานมเลย
เออไปมันเข้าบ้านมันก่อน งั้นไปบ้านมันก่อนอย่า อย่าวิ่งอย่าวิ่งโหมาอย่างนี้
โอเค ไม่มีหมา
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
รอดไป
อืม อืมอืม
ไม่มานั่งอย่างนี้เหมือนเดิม
ออกกำลังก็อ่ะ
แล้วก็ให้ดูเครื่องเล่นก่อน
อืม
นี่ นี่ไงครับโอเค
อืม
กลับกันยังหรือยัง
ไปเดี๋ยวไปกลับยัง
เอ้าแล้วเอยังไม่กลับใช่ไหม
อืม
ไปเดินสำรวจอุปกรณ์ไปก่อนแล้วกัน
อย่าไปนะหมาอยู่นะ
แค่เดินสำรวจเฉยๆ
อืมอืม อย่าไปใกล้หมานะลูกมันมันเดินช่องนี้นะหมาอยู่ใต้ต้นออก หมูมาตรงนี้หมาอยู่ใต้
เอจะกลับแล้วเหรอ โอ้ โคตรเหนื่อยเลย
เอ๋นี่ขึ้นได้ไหมเนี่ยถีบได้ไหมเนี่ย เนี่ยตรงนี้ อืม ไม่ได้
แค่มาลองปั่นเฉยๆครับ
อืม
เครื่องนี้เหมาะมากเลยการขับหุ่นยนต์
อืม
นี่นะ
อืม มาถ่ายรูปให้หนูทำตาดีๆตาคนๆไม่เอาทำตาสวยๆอ่ะตั้นดูดิถ่ายถ่ายรูปมันดิ
ให้มันไม่สามารถกดพร้อมกันได้ครับ
นะอืม อืม เออเออออกกำลังอย่างเงี้ยแหละแล้วยกไงยกไง แล้วทำยังไง ทำตาดีไม่เอาทำตาอย่างนี้มันคนมันคนพิการตาเหลือกๆตาไม่สวยลูกยิ้ม
อ๋อ แค่นี้แหละแล้วก็หมากัด
มาทางนี้ดิ
กลับแล้วเหรอ นี่จะกลับแล้วเหรอหรือยัง
ยัง
จะกลับแล้วเนี่ย
กลับก็เดินกลับไปคนเดียวก่อน ระวังหมานะ
เดี๋ยวกูยังไม่กลับเหรอ
ก็อยู่กับตั้นไง
อืม
กันจะถ่ายตรงไหนก็ถ่ายไปเลย
มันก็จะกลับแล้วเหมือนกัน
ไป
จะได้บรรยากาศ
อย่าวิ่ง อย่าวิ่งลงไปเดิน
ก้อนเหวอ่ะ อืม อะไรครับ